ดีแล้วมาเล่นเรื่องหัว
มาแล้วแบบนี้
เรื่องได้ <laughs>
จิ้มไปเนาะ เออเอาเลยเอาเลยอุ่นไว้ให้แล้ว มันจางบ่ โอ้เปียดีครับเราเด็กต้มเปีย เอาพริกป่นขึ้นเป็นจังซี่วะ แม่นบ่นี่ ละเอียดคักแท้
2-3 มื้อก็บ่อาบ
ใส่พริกป่น
ไอ้
อาร์ตตอนนั้นสิไปเล่นน้ำเพิ่นก็ว่ามาดูจังซั่นจังซี่ เดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นเพิ่นมาเลย ตอนนั้นเพิ่นบอกแบบตะคอกใส่ในผ่านโทรศัพท์ของกีตาร์ บ่วันนี้ไอ้กีตาร์มันเสียใจที่หลัง ตอนผมไปเยี่ยมแม่เฒ่าวันนี้เพิ่นว่าเอ้าหมอดูแลนี่ก็เป็นหมออาร์ตตัวนี้จังซี่ แม่นบัดนี้ไอ้กีตาร์ก็ว่า นี่ว่ามันเหมือนบักอาร์ตมันเขียนให้ผมเตียนผมว่ามันมาเล่นผมดูโพด วันนี้ผมมื้อนั้นแมวควรผมไปบอกให้อาร์ตฟังไอ้อาร์ตว่าโอ้ เพิ่นก็อยากหัวนะเพิ่นก็บ่ได้เครียดหยัง แม่น
ก็หูอยู่เนาะแม่นบ่
แม่นเพิ่นเข้าใจอยู่
เที่ยวคนมีแต่หมอ
ไอ้โฟโต้ไอ้อาร์ตนี่แหละเป็นหมู่เพิ่นอยู่นั่น
เนี่ยเราไปหาไปได้ไอ้ได้สู่ไอ้สู่แล้วเรื่องนั้น
แม่น เพิ่นแค่
ไอ้สิไปไอ้เฮ็ดแล้วไอ้ตั้งใจเฮ็ดแล้ว
ผมว่าเพิ่นแค่ตั้งตัวว่าท่านซื่อ
ไอ้ก็สู่เลยไอ้โคตรเดียวก็สู่แล้วเนี่ย
ขนาดแค่เพิ่นโทรศัพท์อยู่ว่าเพิ่นสิเอาไปหรือว่าเอาไปเพิ่นก็ยังคิดยากเลย
นี่นะมันเล่นนั่นมัน ไอ้สู่แล้ว
ไปหาหมอไปพ่อหมออาจ
ยิบข้างออกจากตีนจากท้องแล้วเอามาอันตัดผมให้เพิ่นต่อแม่ตา มันเลยมาพ่อ มือบายตีนแล้วคุณก็บายหัวผม ว่า เพิ่นก็แนมอยู่กับเพิ่นแต่เพิ่นว่าไปบายตีนมันพอเพิ่นว่าพ่อเดี๋ยวมือนี้พอเอามือนี้บาย
ก็เอามือขวา
เอามือนั่น
จับกลางออกจากอันตีนแต่ว่า พอเอาจับอันตาเลียนมือนี่บ่ได้ไปบายหัวเพิ่นดอกก็ตัดผมให้ แจ้ง
มาพ่อบายตีนแล้วบายหัวผม
เมนูเด็ด ตะ ตะ มาซิมให้นะเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยเชฟนะลูก
ได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวผมเอาจานมา
บอสมาซิมมึงไหม ซิมให้นะซิมให้พูดซิมให้แน่
ได้เลยครับ
มันได้ก็เอาคันบ่ได้ก็ปรุงไปเรื่อยเฮา
ซ่อนอยู่หม่องไหนครับ
หืมนี่นี่
อ๋อผมเห็นแล้ว
มาซอยกันมาซอยกัน
มาจากมหาลัยแม่ จบมาแล้ว
จางผสมบ่
พอแล้วหมดเวลาแล้ว
กินมาซอยกัน
ก็บ่ไปใส่มาใส่
3 ชั่วโมง
เดี๋ยวพอยังไปหยาดเอาน้ำเล็กหน่อย
มันจะล่วงนะ
กินมึง เป็นไง ตกใจบ่
เอ้ย ต้องถืออยู่นั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอก
ซิมมึง ซิมมึง ซิมใส่กัน
มันจะเป็นมาทั้งสองดินหมดแล้ว
โยนไปเลย
ซิมมึง
สิเขามาพักเขา โยนไปนั่น
เป็นไงตุตะ